เห็ดดำเห็ดดำ แยกย้ายกันแล้วกันเหลือกับมาดามก็เอื้อย เอื้อยกับมาดามนี่ถึงไหนถึงกัน มันตัดไม้ตาทับหมดเลยน้องแพท ก็ตัดไม้ทับอุ้งทุกขาดิ โอ้ย นี่ จ้ะ ขาขาขา ดูดิ โอ้ยะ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  ขาใหญ่บักใหญ่บักอึด บักใหญ่บักเอิบ จ้ะ นู่นมาดามเดินอยู่นู่นจ้ะ มาเอ้ยมาเจอเห็ดละเจอดอกละ มาเก็บเห็ดกันต่อจ้ะ นี่ค่ะเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองสวยๆเลยนี่ค่ะนี่นี่นี่ นี่สวยๆเลยนี่ นี่ นี่จ้ะนี่ เจอเห็ดเหลืองกันละ
ย่างไปย่างมามาเจอเห็ดเหลืองจ้ะ พี่น้องจ๋างามอยู่เด้อนี่ สวยอยู่นะพี่พร
จ้ะสองสาวนี่ถึง
มามาเก็บพี่พร
ถึงไหนถึงกัน
มามาเก็บ
เก็บเก็บ ลืมภาษาบ้านตัวเองแล้ว ลืมทุกที
มาเก็บมาเก็บ
เก็บมาเก็บ
ให้เอ๋พรเก็บนั่นนะจ๊ะ ดอกแข็งดีสวยอยู่นะ
สวยแท้ดู จ้ะ
เก็บเลย
เก็บด้วยไหม
เก็บแล้ว ถ้าจะเก็บเห็ดหนังไก่เปลี่ยนกระตาใหม่แหละพี่น้องกระตานั่นนะ
อืม
แน่นสวยดีเหมือนกันนะ
ไม้โดนกล้อง น้องแพทไม่เอาด้วยอ่ะ ว้าย เบื่อจริงๆเลยกล้อง
กองเกเร
เกเร
แล้วก็ออกตามศาสตร์แล้วเหรอพี่น้องว่ามันหนาวแล้วเนาะนี่อีกสองดอกพี่พรจ้ะ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเรา
ไป
ไม่รู้ว่าจะเจอ
ของพี่มันจะลงไม่ทันนะน้องแพท ของพี่อ่ะ เดี๋ยว เห็ดเหลืองโอ้ยพี่ละไมเนาะรีบกลับ
มาตกไข่เดี๋ยวเห็ดเหลืองด้วยแต่พี่น้องจ๋า
จ้ะโอ้ยสวยสวยสวย
มาขอเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองหนาหนาว
ถึงจะโดนกินก็สวยอยู่นั่นนี่
สวยสวย
พี่เก็บนี่เด้อ มาดามเขาก็เห็นตาดีมาดามโอ้ยดูดิมาดามตาดี นี่ค่ะ เอา หญ้าเข้าไปด้วย
มันคงจะมีเยอะเหมือนกันนะ
จ้ะใช่
จำชื่อเลยนะพี่พร
อันนั้นสองดอกนั้นไม่ได้นะ โอ้มันแก่หมดแล้วน้องแพท
แก่พี่พร
โอ้มันแก่เน่าหมดแล้วค่ะ
เห็ดดำข้างบนนี่อีกได้จ้ะเด้อ
จ้ะ
ต้องดูดีๆนะ
อันนี้คงได้อยู่อันนี้ได้อยู่
จำกับเน่าเน่าจริง
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่นี่ นี่จ้าเห็ดดำเห็ดดำ เห็ดดำเห็ดดำเห็ดดำนี่อ๋อนี่
งามอยู่เด้ ขนาดถูกไม้ไม่กิน
นี่ ขึ้น ขาดำจริงๆดำก็ดำเลยเนี่ยเหมือนเห็ดดำจริงๆ
ขาดำจ้ะ เห็ดดำนั่นแหละ นี่คือของแท้เลยว่าได้
<laughs> ดำแท้ๆเลย
เห็ดดำขาดำ เหลืองก็มีจ้ะพี่พรค่ะ
จ้ะ ดำของแท้ ใช่ โดนน้ำโดนฝน ตัดมาทับเห็ดหมดเลย อืม แย่แย่
เห็ดเยอะอยู่เนี่ยแต่ว่าไม้ทับนั่นอะไรข้างกอไม้อีกเยอะพี่พรน่ะนะ
จ้ะ
เราเก็บอยู่นี่เนาะแล้วก็
จ้ะ
แล้วไม่ต้อง
นี่แหละ โอ้ดู ก็เอาไปหมดแล้วค่ะ มันทับอยู่ จ้ะ กินแต่เดินไปอีกหน่อยไม่มีท่ากิน
อ๋อ จ้ะ
โอ้โหเนี่ยดู
ของอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมพี่พร
จ้ะ ที่ว่า มันเสาร์หรือไงที่เราไปเก็บ
จ้ะวันนั้นวันเสาร์ เสาร์ที่แล้ว ได้อยู่เนาะโอเคอยู่
ได้ได้
นี่พี่น้องว้ายงามอยู่เด้อ อืม
นี่ตาแข็ง
อืม เลือกเอาพี่พร ดอกเขาช้ำ
ใช่
เลือกเอาดอกที่เพิ่นบ่ค่อยซ้ำน้ำ งอมแงมงอมแงมกันอยู่สองคนในป่า ยามใดก็ได้เขาเมื่อกันเบิดแล้วก็ยัง
อยู่กันแต่สองคนนี่แหละ
อยากมาเบิ่งนะพี่น้องเพราะหม่องใดเขาเคยเก็บเขาก็อยาก มาเบิ่งว่าเพิ่นออกบ่เนาะ ก็ออกอยู่ ยังอ่อนอยู่เลยนะ
เออจ้ะ เพิ่งเห็นนี่แหละดำปื้ออย่างเงี้ย
เนี่ยใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
นี่ดำของแท้เลยนะ
เออ
จ้ะสีดำ ดำแบบดำมิดเลย
ดำจริง
โอ้ เทียบเลย
ๆดอกนี้ใหญ่ ไม่มีคนมาเก็บนะพี่ว่า
นี่พ่อแม่พี่น้องสังเกตในเด้อพี่น้องค่ะว่าสังเกตพ่อแม่พี่น้องจะบ่เห็นเด้เพราะว่าเราดำอีหลีตัวนี้
ใช่
ดำจริงๆ เห็ด เนี่ย
ดำดำจริงๆ
เห็ดดำ เห็ดดำอีหลีเลย
ต้นไม้มันหล่นใส่ใบไม้นะ
ใช่ ใบสนหล่นใส่เขา
ติดหมดเลย
มาดนี่ งามอยู่นะ เนาะพี่น้องนี่
เอาไป เดี๋ยวพี่เอาตรงนี้
เนี่ยเต็มแล้วจ้ะ นี่ อ๋อเต็มเต็มเต็ม
เต็มเต็มเต็มนี่
เก็บเก็บ ขายาวด้วยนะ
จ้ะ
เห็นบ่
ฟินฟินหลายนี่ดู
เป็นจุ่มเลยพี่น้องเห็นบ่เราจะดึงขึ้นมาเบิ่ง อืมเห็นบ่ งามอยู่งามอยู่
แต่อมน้ำน่าดูเลย
เก็บเอาเลยพี่พรจ๋าได้แน่ทีนี้
จ้ะได้ ได้อยู่ได้อยู่
อืม
กรอบ กรอบคักคัก นี่ก่อน จะไปผัดให้ลูกสายกินเลย เย็นนี้
มันเละมองที่เป็น
นี่
ผุดๆอยู่นั่นพี่น้อง เละตุ่มเป๊ะเลยแหละ เสียวได้อยู่
เละตูมไปอะไรเละตูมไป
เนี่ย แพทย์บ่อยากแตะเลยแพทย์หูว่าเราเละ ลองซู เละจริงๆขาขึ้นลาด้วย
จ้ะ
เละ
เก็บทีไรก็ฟิน
อืม
ไป
ที่ไม้ไม่หล่นใส่เขา
ใช่ โอ้โหดู มาดามมาเจอไว้โอ้ยดีจ้ะ นี่ คืองามแท้ นี่จ้ะ จะไปผัดให้ลูกชายกิน กลับถึงบ้าน โอ้ดู
มาล่าง
ดูค่ะดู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  ไอ้น้องตีก็เก็บมันเลยนะน้องตี
จ้ะ
ดูแต่ไม่ได้คอมเมนต์หรอกพี่
เห็ดน้องตีเยอะมากจ้ะ
ใช่
ทั้งเห็ดมันปูทั้งเห็ดนี้แหละ
เยอะเลย
ดำ เห็นไหมเงาถึงเลย เห็นไหม เก็บเลยเด้อ
จ้ะ
เก็บ ท่านแบบนี้ ตรงตรงนี้อีกนึง
อืมขายาว จ้า มาดามเจอตรงโน้นบอกอีกเพียบเลยเนาะ เลือกเอาสวยๆ นี่จ้ะ เลือกเอาสวยๆเนาะ โอ้ฟินหลาย ฟินฟินจ้ะ มามาเก็บเห็ดด้วยกัน มาเก็บเห็ดด้วยกันจ้าเพื่อนๆมา ฟินหลายจ้ามามามา มันเลย เรียบเลยจ้ะ
เอ้านี่
โอ้โหจ้ะ
เก็บ
โอ้ดอกสวยๆเอาจ้ะ
เอ้าเดี๋ยวไปดูเห็ดหนังไก่ นี่เดี๋ยวเห็ดหนังไก่
ตกใจ
เออ
เอาน่ะ
เอ้าใช้ได้อยู่พี่พร
เออไม่เห็นแล้วพี่ดูดิ
ใช้ได้อยู่จ้ะ
เดินข้ามเห็ดมา
ใช้ได้อยู่ ว้าวเป็นอีกบ้านเป็นเชิงเลย บอกภาษา
โอ้โหมาดามเก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าอีกแล้ว ดูดิ โอ้ยมันมันฟินฟิน โอ้ยนี่หลุดมาเลย <laughs> หลุดเองเลยค่ะ
เลย
จ้ะ
พี่พรจ๋า
อย่างคะ
หนังไก่
โอ้โห
เก็บ
เอาเนี่ยนะ เอาคิดว่าให้ดูในมือ
นี่เห็นไหม
โอ้มันสงสัยพี่ว่ามันเอาไม้ทับเยอะหลายดอกเหมือนกันเนาะ
หนังไก่ ใช่ มันเป็นดงก็แพทบอกพี่พรเป็นดงจริงๆเนี่ย
สงสัยเนี่ยนะไอ้ใบไม้ คงจะทับทับมั่งอะไรพี่ว่า
เนี่ยเห็ดดำก็เยอะแต่ว่าเละตรงเนี้ยเละ เนี่ยเห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ย เห็ดดำเละนู่นน่ะเต็มเลย
เละ
เละเนี่ยมาตรงนี้พี่พรไม่เละนี่
จ้ะ
ข้างหน้าแพทเห็นไหม
อันนี้กันเละเหรอ
ฮะ ลองดูสิเละไหม
เละ
เละใช่เนี่ยมาเอาตรงหน้าแพทนี่ไม่เละ
เละตุ้มเปะ นี่จ้ะ
เออ ตรงนั้นได้อยู่แต่ตรงนี้เละแล้ว
เละแล้วนะ
เห็ดมันเจอฝนเจอความเย็น จะเลยเละ
นี่
มาเก็บข้าวเดียวกันกัน
เรื่องนี้เลยแหละ
เอาเลย
อืม
งามนะ เนี่ยเป็นพืชเลยนะพี่พรนะ
แต่มันเละ
แต่เละ หาตรงที่เขาไม่เละ
หาตรงที่ไม่เละก่อน ไป
เดินหา
เละเละเละ มาดามเรียกให้มาเก็บโอ้ยเก็บแล้วนะ
เก็บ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 เอ้ยพร
โอ้มีดไม่ได้เอามา
เอามีดเอามีดมีไหม
ไม่ได้เอามาจ้ะ
เดี๋ยวให้แพทเขย่าไหมเอออย่างนั้นเอาได้เออ งามหลายเนาะหวายนี่
โอ้โห
เห็ดหนังไก่หลายเห็ดไอ้ดงนี่พี่น้องแต่ว่าเขามาตัดใหม่ทับแล้วเนาะ
อืม
แต่ก็ยังดีที่เหลือให้เขาเก็บอยู่นี่เละเบิดพี่น้องจ๋า
นี่ จะนั่นนะสิ เละเบิด
ดอกนี้ดูกัน พี่น้องให้ดูด้วย
เสียดายนะเนี่ยไม่จริงๆเลย
เละเป็นเห็ด
เสียดาย
มันถูกทับ
มาดามก็เอาไว้ให้เอาไว้ให้เอื้อยด้วยนี่
มาดูตรงนี้ด้วยเริ่ม
จ้ะ
นี่ ขาวจากค่ะข้ามค่ะ
มาดามให้เอื้อยเก็บขอบคุณหลายๆ เอางี้เลยแหละ
จะเดินล่อหาเห็ดดำสวยๆ
ไปแล้วนี่ กับเต็มตะกร้าเนี่ยว่ะ เมื่อกี้เก็บได้ให้เขาหมดแล้ว นั่งไก่นั่งไก่นี่ ดอกเดียวอีกดอกนึงจ้า นี่จ้า มา มาดามเจออีกแล้ว
พี่พร
ว้ายว้าย ดอกสวยๆเลยนั่นน่ะโอ้เดี๋ยวนะมาดามแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
นี่โอ้โหเห็ดนางไก่
สวยเนาะ กำลังบ่นว่าเขาไม่มีหันมาเอา
เอาไปเชื่อ นี่โอ้โหสวยมากเลย
มาเจอเขา ทำไมมีแค่เนี้ย
มาดามไม่เก็บอีกแล้วค่ะทำไมไม่มีเยอะๆเนาะ
เดี๋ยวเดินดูหน่อยเนี่ย
ขาดูดิ
ขาใหญ่มาก
โอ้โหขา
ถ้าขึ้นน้อยๆจะชอบเป็นอย่างนี้
ใช่ โอ้สวยสวยนี่
สวยสวยดอกก็เริ่มเลยเนาะ
ดูจ้ะนี่
ขาเหลืองด้วยนะ
จ้ะใช่ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ โอ้โหนี่ เอาให้เลยนี่อือหือดู ขาสวย จ้า โอ้โหขาสวยมากน้องแพท ใช่มีรอยตัด จ้า ขาสวยไหม โอ้โห ขาสวย
เขายัง
ตรงนี้ใช่
ยังไม่วาย นี่ดูขาด้วยพี่น้องด้วย ขาก็สวยพี่พรจ๋า
อือหือ สวยมากดูดิ
สวยเนาะใหญ่ด้วย
จ้ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สวย
นี่ค่ะ
ดูสิคะเนี่ยใหญ่เนาะ
โอ้โห มาดามสวยจริงๆ
สวย
ดู
นี่เขาเรียกว่าสวยเลย
โอ้โหดูขานี่
ใช่ คือดอกเขา perfect เลยแหละ
มากเลย
กำลังแบบ
อือหือ
ไซส์กำลังใหญ่พอดีแล้วไม่เน่าไม่ช้ำน้ำด้วย
จ้ะ นั่นเลยสิ
เอาเก็บไปไอ้พรดูป๊อดพี่น้อง ฟินไหมล่ะ
ฟินเลยนะ
นะ
เอาเก็บด้วยกันเถอะคะ
อืม
เห็นไหมคะนี่
โอ้ยดูดอกนี้เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งความใหญ่
โอ้โห ใหญ่คัก
ว้าย เก็บเก็บเก็บ
นี่กัน ไม้มันบังอยู่ นี่ ไม้มันบังนะคะเพิ่งเอาออกมาข้างนอก
นี่
นี่ค่ะ
เอาตะกร้ามาเก็บใส่ดีกว่าเนอะ ได้เห็ดสวยๆไปฝากเพื่อนแล้วพี่น้อง
นั่นน่ะสิ
เนาะ
อือหือ
สุดยอดเลยทั้ง
สุดยอดสุดยอด
ทั้งเห็ดไก่ทั้งเห็ดดำ
นั่นน่ะสิ
เนาะ
สุดยอดเลย สวดยอดแหละ
ดูสิคะนี่
สวดยอดเลย
ดอกสดสวยดีเนาะเบิ้ง
จ้ะอือหือ
พี่น้องเบิ้ง ถ้าได้อย่างสีทั้งเบิดนี่ว้าว เห็ดไก่ก็เละหมดเลยเนาะ
เจออีกแล้วเจออีกแล้วเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนนะโอ้ย ทิ่มเลยไม้ ไม้ทิ่มไม้ทิ่ม ไม้ออกก่อนนะคะ โอ้โหดูขาดิ อือหือ ดูขาเขา มาดามไม่เก็บนะมาดามให้เอื้อยเก็บนี่ดู ขาขา โอ้ยโอ้ย ค่อยๆนี่ค่ะ ต้องค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเละ มันอยู่ใต้ไม้ เห็นไหมเละ อยู่ฝั่งนู้นด้วยเนี่ยเอาแค่นี้แหละ เอาเที่ยวได้เนาะ นี่ มาตรงนี้มาตรงนี้ เอาไม้ออกก่อน ไม้ออกก่อน โอ้ ยัดดีดแฮะ แม่ นี่ ว่าจะมีอยู่ถุงหนึ่งแล้วไงเนี่ยแหละจ้ะน้องแพทมีเยอะเหรอ
อ๋อ มีอยู่สองถุง
อือหือ เนี่ย
คันมือขอ
เออ
<laughs> คันมือ
เห็นแล้วก็คันมือ จ้ะ แต่ขาไม่สวยเท่าตรงเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้สวยอยู่นะ
นี่อวบมาก
เนาะ
เมื่อกี้นี่อวบมาก
เขาไม่ได้ทำน้ำเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง ตรงนี้สวยอยู่นี่ นี่ดูสิคะนี่ สวยอยู่จ้ะพี่พร แต่ตอนนี้เละแล้วอยู่ในมอสอย่างเงี้ยเนี่ย
ขาจะสวยว้ายอยู่ข้างล่างเต็มเลย
นั่น ใช่ไหม
อืมอืม มันหมกอยู่ หมกอยู่หมกอยู่
อยากขึ้นจะแย่แต่ขึ้นไม่ได้
เออ
หญ้าบัง เหลืองแห้งเห็นปะ
ต้องเก็บแบบนี้แหละนี่
สวยอยู่
มันคดคดเคี้ยวเคี้ยวดูดิ
นี่
มันขึ้นไม่ได้จ้ะ
อืม
ฟิน
ถ้ามาเจอปีดกๆเนาะคงจะแบบ ราคาสวยมากเลยนะเนี่ย
ขา ใช่
พี่น้องเบิ้งนะลักษณะขึ้นขึ้น แล้วก็อยากจะขึ้นจะแย่แล้ว
มันมาไม่ถึง ปวดท้องอื่นๆ
หิวข้าวป่ะจ๊ะ
น้องแพทมีข้าวเหนียวเหลือไหม
มี ข้าวเหนียวเหลือแล้วก็มีน้ำพริกแต่ว่าเนื้อฉันรู้อยู่พี่พรไม่กินนะ
เดี๋ยว ขอจักน้อยหนึ่ง มาเจออีกน้อยหนึ่งนี่นี่ ดอก อันนี้ทากินแล้วไปก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ เอาดับนี้ก่อน จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เอ้ยเด้อ จ้า เดี๋ยวจบตรงนี้แล้วจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยขอบคุณจริงๆจ้า เอื้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอื้อยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เอื้อยมาตลอด นี่มันบังอยู่ นี่จ้ะ จบคลิปแล้วล่ะ ตรงนี้นิดนึง เขาเอาไม้มันมาปิดบังหมดแล้วเนาะ จ้ะ ไป ไป นู่น มาดามก็เดินอยู่นู่นนะคะ นู่นมาดาม ไป เอ้ยก็ขอจบคลิปแค่นี้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยเด้อขอบคุณจริงๆจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้เด้อจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ